สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชมความงามของบอนดำอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโคโลคาเซีย มาเดร่า ทอปปิคูลนั่นเองนะครับ ซึ่งโคโลคาเซียตัวนี้เขาจะเป็นโคโลคาเซียสีดำนะครับสายดำไม่ควรพลาดที่จะสะสม ใบเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อนๆมีลักษณะเป็นสีดำด้านใบรูปหัวใจเหมือนโคโลคาเซียตัวอื่นนะครับเพื่อนๆ โคโลคาเซีย มาเดร่า ทอปปิคูลนะครับเขาจะชอบแดดร้อยฝนร้อยยิ่งแดดจัดๆนะครับเพื่อนๆ สีของเขาเนี่ยจะดำแบบดำสวยดำสนิทนะครับเพื่อนๆลักษณะใบของเขาเมื่อเขายังเล็กยังอ่อนอยู่เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวอ่อนมาสีเขียวแก่แล้วก็ค่อยเข้มเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังใบของเขา เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับนี่เป็นสีดำใบแก่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆปลูกไว้เยอะๆนะครับยิ่งริมสระอย่างเงี้ยเวลาเขาออกใบออกมาอย่างเงี้ยครับ ใบอ่อนกับใบแก่เนี่ยเขาจะตัดกันแบบสีดำกับสีเขียวเนี่ยสวยมากนะครับหรือจะใส่กระถาง ตั้งไว้ประดับในจุดต่างๆได้ตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆสำหรับใบแก่ของเขาก็จะเป็นสีดำซีดๆลงหน่อยนึง ด้านหลังใบของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับเพื่อนๆส่วนก้านของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลแดงน้ำตาลเข้มครับเพื่อนๆอธิบายไม่ถูกมันแบบดำเข้มแบบออกดำๆหน่อยๆประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังมีน้ำตาลแดงอยู่อันนี้ก็คือเป็นก้านอ่อนของเขาจะเป็นสีน้ำตาลแดงชัดเจน สำหรับ มาเดร่า ทอปปิคูเนี่ยการขยายพันธุ์ของเขาก็จะคล้ายๆโคโลคาเซียตัวอื่นก็คือเราสามารถ ตัดหน่อที่ปลายไหลของเขาเนี่ยมาชำแล้วก็ ตัดข้อไหลของเขาเนี่ยมาชำให้หน่อเขาเกิดเราสามารถเพาะลงในกระถางเลี้ยง เหมือนโคโลคาเซียตัวอื่นนะครับเพื่อนๆส่วนไหลของเขาเนี่ย เมื่อต้นเขายังเล็กอยู่เขาก็จะให้ไหลที่เล็กนะครับเพื่อนๆ ถ้าเขาโตขึ้นมา ไหลเขาก็จะใหญ่ตามแม่ของเขา นะครับ ส่วนการเลี้ยงดู เราก็สามารถ เลี้ยงในดิน ได้เกือบ ทุกที่นะครับดินแบบ ดินทั่วไปหรือดินถุงอย่างเงี้ยครับสำหรับทางเราก็จะใช้ดินใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับนะครับ เพื่อช่วยให้ดินโปร่ง รดน้ำเช้าเย็นปุ๋ยส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นปุ๋ยคอกหรือออสโมโคสก็ได้นะครับเป็นออสโมโคสหรือปุ๋ยเคมีปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ครับเพื่อนๆลักษณะของเขาเนี่ยครับไหลของเขาใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นปลายไหลของเขา โคนต้นเขาใหญ่มากครับเพื่อนๆใหญ่มาก ต้นนี้เลี้ยง3 เดือน ต้นใหญ่ ให้ไหลที่เยอะมาก สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ก็แอดเข้ามา ทางเพจเราได้นะครับเรามีพร้อมที่จะจำหน่ายมีหลายราคานะครับต้นเล็ก มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางนะครับเพื่อนๆเป็นไม้ที่ชำจาก ปลายไหลทั้งหมดนะครับ เป็นไม้ที่แบบเลี้ยงง่ายโตไวนะครับเพื่อนๆเนี่ยหลังใบเขาจะสวยมาก ด้านหลังใบเขาจะเป็นสีขาว แต่เมื่อแก่จัดๆก็จะค่อยๆกลายเป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ด้านล่าง ถ้าท่านใดสนใจก็ แอดเข้ามาสอบถามได้ เนี่ยครับเราจะมีหลายไซส์ มีหลายไซส์มาก เป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นนะครับไซส์แม่พันธุ์ สามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยน้องพร้อมที่จะแตกไหลนะครับ พร้อมที่จะให้ไหลเลย เลี้ยงไม่เกิน1 เดือนให้ไหลแน่นอนเพื่อนๆ อย่างต้นเนี้ยเขาจะมี3ใบแล้วก็ใบที่4ก็กำลังจะกางนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือใบแก่เขา คือเขาจะมีลักษณะที่แบบ เป็นสีดำตั้งแต่เป็นหน่อนะครับ ถึงอาจจะแบบเป็นสีดำที่ไม่ดำสนิทแต่ก็ยังดำนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใด มีข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ แอดมาคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนแล้วเราก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ